เค้กล้อมเงินทำง่ายๆ ไปดูกันค่ะ เริ่มจากแพ็คเงินก่อน ใช้ถุงขนาด สามคูณหก นิ้วมาแพ็คธนบัตรนะคะ ใส่ธนบัตรเข้าไปจนสุดแล้วม้วนกลมๆ จากนั้นใช้เทปใสปิดปลายด้านหนึ่งไว้แน่นๆนะคะ ไม่ให้ธนบัตรหลุด จากนั้นก็แพ็คต่อไปจนครบค่ะ เค้กหนึ่งปอนด์ใช้ธนบัตรประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ใบนะคะ ฐานที่เราใช้ยึดธนบัตรให้เป็นแถวเดียวกันก็คือพลาสติกพันขอบเค้กนะคะ เค้กหนึ่งปอนด์เส้นรอบวงจะอยู่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ เราก็ตัดพลาสติกให้มีความยาวเผื่อไว้ด้วย เผื่อมือเราจับนะคะ เผื่ออีกสักด้านละสองเซนนะคะ เป็นหกสิบสี่เซน เราก็เอาธนบัตรมาเรียงต่อกันแบบนี้ค่ะ โดยใช้เทปใสนะคะ ดึงออกมาทบเข้ากัน แล้วก็แปะลงไปในด้านหนึ่งของธนบัตร แล้วก็วางลงในฐานค่ะ โดยระวังให้ขอบด้านล่างสม่ำเสมอกันนะคะ เวลาเรายกไปวางในเค้ก ความสูงจะได้เท่ากันค่ะ มาทำตัวเค้กกันค่ะ ลูกค้าสั่งมาขอวิปครีมน้อยๆนะคะ ก็เลย layer เค้กแค่ชั้นเดียวค่ะ แต่ปกติที่ร้านจะทำสองชั้นตลอดนะคะ
ปาดวิปครีมให้เรียบ และใช้พลาสติกพันขอบเค้กพันไปก่อนหนึ่งรอบ จากนั้นนำธนบัตรที่เราเรียงไว้มาพันและผูกโบให้สวยงามค่ะ ตกแต่งขอบด้วยวิปครีมนะคะ เราจะใช้หัวบีบเบอร์ เอ็ม หนึ่ง บีบขอบด้านบนให้เต็มค่ะ แต่งด้วยเชอร์รี่ก้านและองุ่นไซมัส สีเขียวกับแดงตัดกันสวยมากเลยค่ะ ลูกค้า request มานะคะ ขอเป็นหน้ามะพร้าวเพราะคุณแม่ชอบมาก ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปักป้ายและก็เขียนข้อความ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะ